เร็วคนดูรออยู่ กดเอออ่ะอ่ะ มามา ไม่ไหวไม่ไหวจริงๆไม่ไหวจริงๆดูพี่ไหม
โอ้ยคนเรามันผิดพลาดกันได้ไหม
ดูพี่ไหมน้อง
คนเรามันผิดพลาดกันได้นะคะทุกคน
ครับจะผมจะเขาผิดเยอะมากเลยเมื่อกี้
เขาผิดรอบเดียวเธอผิดตั้งกี่รอบ
โอ้ยอย่าเพิ่งดูได้ไหม
ฮะ
อย่าเพิ่งดู
เธอผิดรอบ
โอเคไปดีกว่านะ เอาเลยครับสวัสดีครับนี่ผมจากการที่ channel นะครับผมในสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็อยู่กันใน Minecraft Pocket Edition Beta หนึ่งจุดเจ็ดจุดศูนย์จุดห้าหก นะครับผมนะแล้วก็ในแมปนี้ครับมีแมปที่ชื่อว่าด่านขยะ จะเป็นไงบ้างนั้น ไปชมกันเลยครับโอเคผมสวัสดีผู้เล่นนะครับ welcome ฮะ <laughs> welcome to the ด่านขยะนะครับผมดูดิเขาเขียนคำอย่างนี้เลยนะฮะขอรอรอมอเนาะโอเคครับสร้างโดย จี เอ็น ที Animation นะฮะคนสร้างแมปหน้าหมีนะครับผมนะอาจจะเซ็นเซอร์คำนิดนึงนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้เซ็นเซอร์มาให้เลยเนาะเออ จี เอ็น ที ผมเหมือนจะเคยเล่นแมปเขาไปเมื่อ สองสาม ปีก่อนนะครับน่าจะประมาณนั้นชื่อในเกมอ่าซิโลเพลย์นะครับน่าจะประมาณนั้นนะ <laughs> โอเคครับผมอ่านกฎไอสัตว์อ่านกฎบอกดีๆก็ได้มั้งโอเคไหนดูซินะครับกฎขยะขยะสี่ข้อ หนึ่ง ห้ามทุบบล็อก สอง ห้าม game mode สาม ทนกลิ่นขยะเปียกๆให้ได้ สี่ ผ่านด่านนรกไม่ได้เท่ากับไอเอ๋อนะเออโอเคครับเดี๋ยววันนี้เราจะเป็นไอเอ๋อกันนะมันจะมีด่านนรกด้วยนะอย่างที่บอกนะครับผ่านด่านนรกไม่ได้เท่ากับไอเอ๋อโง่ๆเอ๋อแดกสมองพัฒนาเออใช่เหมือนเหมือนเหมือนนายกบางประเทศถ้ามีบั๊กก็บอกด้วยนะฮะอ่ะเริ่มเล่นได้นะรู้สึกว่าแมปกวนตีนอย่างนี้ไม่น่าจะเริ่มง่ายๆแบบนี้นะไหนดูซิเอ่อผมว่าผมว่าตายนะอภนันต์ไหมหนึ่งสองสามอ๋อนี่ไม่ใช่ปุ่มเริ่มไอ้ควายนั่นไงโอเคนะครับผมผม แมปมันกวนตีนขนาดนี้มันไม่น่าจะเริ่มง่ายๆอย่างนั้นนะโอเคผมว่าผมจะเจอแล้วนะครับว้าวนี่คือแมปในหุบเขานะฮะมี texture pack ให้เราด้วยนี่คือเงานะฮะหรือเปล่าวะหรือว่ามันเป็น texture ปกติวะเนี่ยเออน่าจะมีเงาให้เราด้วยนะครับผมนะด่านหนึ่งนะครับงานโคตรโคตรอะไรวะงานโคตรๆนะฮะเขาพิมพ์ผิดน่าจะบอกว่าง่ายโคตรๆนั่นแหละโอเคผมมาดูกันซิว่าจะง่ายอย่างที่เขาบอกจริงหรือเปล่านะครับเหมือนผมจะผ่านไปได้โดยโดยที่โดยที่มันมันมันง่ายจริงว่ะเฮ้ยเออขอยากกว่านี้มาด่านสองนะครับ basic ไหนดูซิ basic จากขนาดในเชียว basic นะฮะโอ้โหด้านล่างมีปลากระพรุนด้วยไม่ใช่อันนั้นแมงกะพรุนเว้ยนั่นเกือบแม่นตกแล้วนะครับผมไปทางนี้ <gasps> จริงด้วยฮะท่านผู้ชมครับเขามี texture ให้เราโดยที่เป็นเงานะเฮ้ย รู้สึกว่าฝีมือตัวเองตกทำไมเป็นงี้วะไหนดูสิปึ๊บปึ๊บเออโอเคเฮ้ยผมรู้สึกว่ามันกดกดไม่ติดเออจะเออโอเคดีมากครับผมจังหวะนี้หนึ่งสองสามไปจลังขึ้นบทมีมาแล้วครับผมแล้วก็ฟึบปั๊บดีมากครับผมจังหวะนี้ไปต่อปึ๊บด่านนี้มันจะทำอะไรผมไม่ได้นะครับท่านผู้ชมปึ๊บกดย่อไปก่อนอันดับแรกโอเคตรงนี้นะครับหนึ่งสองฟึบปั๊บเฮ้ยมาท่านผู้ชมไปแล้วโอเคโดดชึบดีมากโอ้ยถอยหลังไม่ไหวครับเริ่มไม่ไหวแล้วโอ้จังหวะนี้เริ่มไม่ไหวแล้วจะเออดีครับผมทำไมปุ่มมันเป็นไรวะปุ่มมันปุ่มหรือมือผมมันเปียกนะครับสักอย่างหนึ่งนะโอเคเหมือนจะปุ่มมันกดไม่ค่อยไปว่ะเฮ้ยเอ้ยไปแล้วนะครับปึ๊บไปจังหวะนี้ขึ้นมาตรงนี้โอเคดีเมื่อกี้เราตายตรงนี้โอเคเกือบ เกือบตายนะครับผมกดย่อไปก่อนเพื่อความปลอดภัยแล้วก็ชึบปั๊บดีมากตรงนี้โอ้โหตรงนี้ easy ครับใครตายเอานี่ดีเกือบพูดเกือบพนันอันนี้อันนี้ไม่มีทางตายเออกดย่อทันเยี่ยมแล้วตรงนี้ก็หนึ่งบล็อกพอ นิดเดียวนิดเดียวจะผ่านแล้วนิดเดียวจะผ่านแล้วเออใช่ไปเออปึ๊บดีเออเออดีแล้วก็ชึบปั๊บดีมากตรงนี้ไปครับต่อเนื่องครับผมตรงนี้ผมตั้งใจเล่นแล้วผมไม่เล่นเล่นแล้วครับตรงนี้ผมเล่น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 อย่างเดียวเอ้ยดีเยี่ยมโอเคกดย่อมาแล้วก็หนึ่งสองปัดเออดีแล้วก็อันนี้หนึ่งบล็อกพอใช่ไหมใช่หนึ่งบล็อกปึ๊บปั๊บดีข้างหน้าเราด่านสามแค่เอื้อมอย่ามี <laughs> เฮ้ยอ๋อติดอะไรอ๋อบั๊กแน่เลย บั๊กแน่
สวัสดีครับทุกคน
โอเค เดี๋ยวเล่น
ตอนนี้เราก็มาอยู่ในแบบดอยแรก
เฮ้ยเดี๋ยวมาเจอนะ โอ้ตอนนี้คือผมเออ
ดอยเลย
วันนี้มีมีแขกรับเชิญนิดนึงนะครับว่ามีแฟนผมมาอยู่อ่า อัด โอเคไปมาผมต้องผ่านด่านนี้ให้ได้นะครับโชว์สาวซะหน่อยเออมาครับผมจังหวะนี้ลงมาแล้วก็เออปั๊บเออโชว์สาวเริ่มหัวร้อนจริงตอนนี้เริ่มหัวร้อนจริงๆเฮ้ยมาครั้งนี้ถ้าถ้าผมตกนะผมบอกเลยผมเลิกเล่นเกม Minecraft อ่ะมาเออเลิกเล่นเกม Minecraft บอกเลยถ้าถ้าตาย
เขาจะมายึดช่องเธอแทนเขาจะมาเล่นแทน
ถ้าตาย เดี๋ยวอย่าเพิ่งเอ้ยอย่าเพิ่งเธอเดี๋ยวนึงเล่นก่อนตรงนี้เออตายตัดตอนเดี๋ยวตัดตอนต้นออกโอเคมาต่อ ไป ไปแล้วครับท่านผู้ชมครับในวันนี้อืมเยี่ยมเยี่ยมสุดๆเยี่ยมดีๆเยี่ยมดีเยี่ยมเออโอเคโอเคมาครับจังหวะนี้เออปั๊บไปมันตายตรงนี้ตลอดเลยวะเป็นไรวะเอ้ามันปิดจังไหนเนาะ มันดีทีมันมันดีดูมันดีดูเฮ้ยเฮ้ย ชีวิตชีวิตวันทศไปครับผมจังหวะนี้ครับผมอ่ะมามามันเป็นจังไหนโอ้ยเรื่องหัวร้อนเรื่องหัวร้อนครับเรื่องหัวร้อนจริงผมหัวร้อนจริงแหละ map map แม่งไม่อยากจะด่านะโอเคผมว่ามันไม่ได้เป็นกับ map มันเป็นกับโทรศัพท์ครับท่านผู้ชมครับแล้วก็ไม่ได้เป็นกับผมด้วยจริงมาเออไม่กับโทรศัพท์นี่แหละมาโทรศัพท์มันไก่กามาม่าปลากระป๋องไงมาอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวมากายมาอยู่กายมาครับจังหวะนี้กายมากายมาถ้าตายดอกนี้ผมเลิกเล่นเกมไมครับนี่มาครับผมโอเคด่านที่สามครับเธอสวยเซ็กซี่ฮอตเธอสวยเซ็กซี่ฮอตดังอ่ะ fire เชดมาเหมือนจะมีเพลงไว้ด้วยครับผมไม่สนผมไม่หลบแล้วจังหวะนี้วิ่งสวนไปเลยดีกว่านะมันจะเร็วกว่าเยอะเลยนะจังหวะนี้ไปแล้วครับผมโอเคครับด่านที่สี่อ่าฮันแน่ชอบโดนล่ามโซ่งั้นเหรอเออโอ้โหอ่ะตอนนี้ผมรอเอ้ากำลังว่าจะรอบอกว่าจะรอไฟนะครับตอนนี้เหมือนจะมีโซ่ด้านหน้าเรานะฮะไปฟึบตรงนี้แล้วก็ค่อยๆย่อนิดนึงโอ้ยอันนี้ด่านนี้ง่ายกว่าด่านสองเยอะเลยนะครับผมติดด่านสองนานไปนะด่านนี้ง่ายกว่าเยอะจริงๆผมเซียนมากนี่มาเอ้ยเออดีเฮ้ยเมื่อกี้ดวงเอาจะโอ้ โอ้ยกะว่าจะ one take ผ่านซะหน่อยเอาใหม่ครับโอเคครับดีมากครับตรงนี้หนึ่งสองประจะเออเออดีมากครับผมแล้วก็มือต้องไวใจต้องนิ่งเออมาทำงานใหญ่ใจต้องนิ่งครับจังหวะนี้ผม double เลยแล้วกันนะฮะเอารอเลยละเออเออมัน double ไม่ได้ติดโซ่ครับผมจังหวะนี้โอเคฮึบปั๊บเยี่ยมครับผมด่านที่ห้าฮะทรงตัวให้ดีๆล่ะโอ้โหขอยากกว่านี้จริงๆจริงๆขอร้องล่ะ map ยากๆขอหน่อยขอสักทีขอสักครั้งนะฮะคือด่านอย่างนี้มันง่ายไปบางทีก็ก็ก็ง่ายเนาะใช่ไหมที่รักโอเคครับไม่มีคนคุยด้วยไปแล้วจะ <laughs> ไม่เออทีแรกมาป่วนตอนนี้ไม่คุยด้วยแล้วนะไปแล้วโอ้โห เอาไงวะเนี่ยโอเคปึ๊บโอ้ขอยากกว่านี้จริงจริงจริงๆขอยากเดี๋ยวเดี๋ยวมันบางวะย่อดีกว่านะขอยากกว่านี้จริงๆโอ้ยมันง่ายเกินถ้าผมตกบอกเลยเสียเที่ยวนะครับเออเดี๋ยวนะทำไมมันทำมาเสี่ยวจังวะกดย่อไปก่อนนี่เอาอะไรมาตายนะครับไปครับผมโอเคเยี่ยมด่านที่หกนะฮะเขาวงกตหรรษาโอ้โหแน่นอนครับเขาวงกตขวาร้ายซ้ายไอดีไปทางขวานะครับผมนะเออขวาเออวะขวาร้ายไม่เป็นไรไม่เป็นไรไอ้ขวาร้ายซ้ายดีนี่แหละทำเราชิบหายมากหลายครั้งแล้วไปไปทางนี้ดีกว่าปึ๊บปั๊บมายังไงเออแน่นอนครับผมบอกทุกคลิปนะครับว่าเขาวงกตเนี่ยใครทำมาก็แพ้ผมหมดเพราะว่าเขาวงกตมันจะอยู่ทางตรงเสมอนะครับทางตรงคือทางที่สามารถพาเราไปสู่ทางที่ชนะได้นะครับผมนะผมพูดไม่เคยทางตันโอเคเอาเอาชิบหายลงลงทิศเอาเอาเฮ้ยโอ้โหเลื่อนไม่ได้ด้วยโอเคเออทางไหนแล้ววะทางนี้นะครับผมทางตรงนะฮะอย่างที่ผมบอกไปว่าทางตรงมันมักจะเอ่อเหมือนมันนี่ไงมีทางอ้าฮ่าผ่านด่านที่เจ็ดครับด่านที่มึงเคยโดนดักควายเมื่อนานมาแล้วนะเห็นไหมผมจำได้แล้วว่าผมเจอแมปเขาตั้งนานแล้วนะครับแต่ว่ามันด่าผมนี่หว่าโอเคไม่เป็นไรนะครับด่านนี้ก็ easy bro นะฮะก็คือแค่โดดมาทางนี้นะครับแล้วก็หนึ่งหนึ่งอุ้ยยากอู้ยากมากเลยอุ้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 ยเดี๋ยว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 โอ้โหตโอ้ตรงนี้โอเคโอเคได้ผมโดนมันดักอีกรอบหนึ่งไม่เป็นไรครับผมผมผมเซียน โอเคดีอยู่ดีอยู่ได้อยู่ได้อยู่โอเคครับไปจังหวะจังหวะนี้โอเคดีมากครับเมื่อกี้เราโดนมันดักวัวไปนิดนึงนะอุ๊ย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 โดนดักสองรอบอุ๊ยอุ๊ยมีดีผ่านนะยี่หายแล้วว่าอยู่ทำไมด่านเจ็ดมันดูง่ายๆนะครับตรงนี้หรือเปล่าอุ้ยตรงนี้ว่ะเดี๋ยวนะ อย่าบอกนะไม่ใช่ครับโอเคไม่ใช่เหมือนจะเอ่อเหมือนมันจะมีสักทางหนึ่งนะครับมันต้องเป็นทางใดทางหนึ่งนี่แหละโอเคเอ่อมันจะดูยังไงดีวะไปทางนี้ไม่ได้แสดงว่าทางนี้ได้แน่ฮันแน่ <laughs> อุ้ยไม่มีทางผ่านเลยอ่ะเอาไงดีอ่ะโอ้ฝนตกด้วยนะครับขออนุญาตเคลียร์ฝนนิดนึงเอ่อโอเค time ไม่ใช่ time ดิ water นะครับเคลียร์ไปเคลียร์ฝนแล้วต่อครับผมตรงนี้ก็อืมผมว่ามันทำแม่งทำแม่งแล้วท่านผู้ชมครับมันไม่มีทางผ่านแน่ๆเลยอย่างเงี้ยหรืออาหรืออาหรือ เฮ้ยเออโอ้โหทำไงถึงจะผ่านวะเดี๋ยวลองคิดพินิจให้ดีนะฮะค่าน้ำนมแม่นี้ไม่ใช่อันนั้นเป็นเพลงน้ำนมโอเคเอ่อทางนี้มันน่าจะต้องมีปุ่มเปล่ามีปุ่มไหมปกติเป็นอย่างนั้นนะฮะด่านกวนๆอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะเดี๋ยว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 อ้าวไม่ตายด้วยสลัดคิวแล้วกันเดี๋ยวนะเมื่อกี้เหมือนมันมีอ่าทางให้เรากระโดดขึ้นด้านข้างนะครับใช่ไหมเนี่ยมันมันสามารถขึ้นได้ใช่ไหมไม่ได้ครับท่านผู้ชมนะฮะเดี๋ยวเอาใหม่สลัดคิวไปก่อนปึ๊บปั๊บเสียงเริ่มแผ่วนะตอนนี้เริ่ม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 ใจไม่ดีแล้วมันจะผ่านยังไงวะมันมันจะต้องมีไอ้ทางล่องหนแน่ๆผมว่านี่ก็ไม่ใช่นะครับทางนี้หรือเปล่าไม่ใช่วะทำไมเมื่อกี้เราไปได้ทางนี้หรือเปล่าไม่ใช่ครับไม่ครับไม่ไม่อยากเล่นแล้วตอนนี้เออเล่นเองชงเองอันนี้ก็ไม่ชงให้เลยนั่งข้างๆเนี่ยโอเคไปเงียบเงียบเลยเออเฮ้ยผ่านเอาไม่ใช่เอาไม่ทางนี้แล้วทางไหนอ๋อโอเคท่านผู้ชมครับเหมือนว่าเราจะเจอทางผ่านเป็นอันที่เรียบร้อยนะฮะเออมาสักทีนะโอเคเยี่ยมเออนะครับผมด่านที่เก้าเอ้ยไม่ใช่ด่านที่แปดนะครับจงตอบคำถามดังนี้โอเคคำถามแรกครับผมข้อที่หนึ่งครับขอบโลก Minecraft จริงๆอยู่ที่ไหนผมจำได้ฮะ Fatherland นะครับผมนะเรียกไหมครับ
<laughs>
โอเค เฮ้ย มันเป็น Fatherland ไม่ใช่เหรอ สามสิบสอง บิต เอ่อ Corner Fatherland สามสิบสอง บิตแล้วกัน อ่า สามสิบสอง บิตนะ เออ นี่อุตส่าห์แบบใช้ความรู้ทั้งหมดที่มี ข้อที่สองครับ Friday Night Funkin' เป็นเกมแนวอะไร Friday Night Funkin' แข่งแรปตัดทิ้งเลย แข่งด่าพ่อล่อแม่ตัดทิ้งเลยนะครับ แข่งเย็ดตัดทิ้งเลยนะฮะ โอเค ต่อไป เอ่อ แข่งเต้น แข่งเต้นนะครับผมนะ เอออ่ะเริ่มใจไม่ดีแล้ว รู้สึกว่า choice มันจะเป็นไอ้นี่หรือเปล่าวะ ไอ้นี่ ไอ้นี่ก็คือแข่งแรปไงครับ เออ นะครับผม ต่อไปครับ ข้อสาม จี ที เอ V Serve Seed Sad ไม่ใช่ Seed Sad อ่า Ro Roleplay ใช่ไหมน่าอ่านถูกนะครับ Roleplay เป็นเซิร์ฟเวอร์ชั่นแนวอะไรนะครับ ใช่ไหมเป็นอ๋อเซิร์ฟเวอร์แนวอะไร
แนวนอน
พี่ไม่มีใครเล่น จี ที เอ แนวตั้งกัน <laughs> ไม่มีใครเล่น จี ที เอ แนวตั้ง <laughs> โอเค เดี๋ยว โอเคนะฮะ เอ่อ คือ พี วี พี แข่งรถ น่าจะเป็นแข่งรถนะครับ ไม่น่าพลาด แต่พลาดไปแล้ว <laughs> โอเค เอาใหม่ครับผม สามสิบสอง บิตนะครับ แล้วก็แข่งแรปนะฮะ ด่าพ่อล่อแม่เนี่ยอันเดียวกันนะครับผม พี วี พี ไหมน่าจะเป็น พี วี พี นี่แหละ โอเค พี วี พี ใช้แค่ใน Minecraft ได้นะครับ อ่ะ สามสิบสอง บิตนะครับผม ต่อไปก็เป็นแข่งพ่อด่าพ่อล่อแม่ไม่ใช่นะฮะ แล้วก็เหลืออีกแค่สองอันแล้ว อันนี้แล้วกัน ว่าไป ว่าไป <laughs> ทางอันอันนี้เหรอ อันสุดท้ายใช่ไหม นี่คือเราเลือกจนถึงอันสุดท้ายนะ โอเค ข้อสุดท้ายแล้วนะครับ ข้อที่สี่ คิดว่าคนสร้างหล่อไหมอ่ะหล่อมากให้เขาเลยแล้วกัน เออ อันไหนก็ผ่านผมดูทรงแล้วเมื่อกี้ มันจะหล่อมากทั้งสี่ choice เลยนะครับ โอเคอันที่เก้าผม คิดชื่อด่านไม่ออกแล้ว เอ้า อย่างนี้ก็ได้นะครับผม โอ้ด่านนี้ง่ายมากนะ ก็แค่โดดนะครับ ก็แล้วก็โดด โอ้โห เดี๋ยวจะลุ้นนิดนึง อุ้ยอุ้ย พูดง่ายไปเมื่อกี้ กลับคำได้ไหมอ่ะ โอเค เหมือนจะยากแล้วนะครับ เอ้ย ได้อยู่เว้ย เฮ้ย เริ่มใจไม่ดี น่าจะยาว ด่านนี้น่าจะยาวนะ โอเค slash Q ไป มาเอาใหม่ โดดฟึบปั๊บ โอเค ฟึบ ดีมาก แล้วก็ฟึบปั๊บ เยี่ยม ทางนี้มีปะข้างหลังมีปะโอ้ข้างหลังไม่มีด้วย และยาวด้วยครับประเด็น เอาไงดีวะ เหมือนจะรอดรอดยากนะฮะจังหวะนี้ ไปครับ ปึ๊บ เอาดี ชึบ เยี่ยม แล้วก็เอิบเออ นะครับ แล้วก็ เอ้า ตายอีกแล้ว
ไปเลย
โอเคครับ ไปแล้วครับ โอเค เราจะต้องผ่านด่านนี้ให้ได้ ดูเหมือนดูเหมือนว่าด่านนี้จะยากนิดนึงนะครับผมนะ ไม่นิดด้วยนะ น่าจะยากพอตัวเลย แล้วก็กดย่อนิดนึงนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนจะ เอ้า เจอด่านยาก เจอด่านยากจริงๆ ไม่รอดว่ะ เออปั๊บ เยี่ยม เออเออดี แล้วก็โอเค กดย่อไปก่อนนะครับ แล้วก็โอเค เยี่ยม เยี่ยม มาแล้ว จังหวะนี้ยังมาครับ ไม่มีอะไรหยุดยั้งกายได้ ไม่มีอะไรหยุดยั้งกายได้ มาอยู่ มาอยู่ มาอยู่แปลว่ามานั่นแหละ มีคำบัญญัติคำใหม่ โอ้โห โอ้โห โอ้อยู่ได้ โอเค เฮ้ยยับ โอ้โห ไงวะเนี่ย โอเค ได้อยู่ โอเค โคตรลุ้นอะโคตรลุ้นอะเออ เออ ต่อไป ไม่รู้ ไม่รู้แหละอ่ะเร็วคนดูรออยู่ กดเออ อ่ะอ่ะ มามา ไม่ไหว ไม่ไหวจริงๆ ไม่ไหวจริงๆ ดูพี่ไหม
โอ้ยคนเรามันผิดพลาดกันได้ไหม
ดูพี่ไหมน้อง
คนเรามันผิดพลาดกันได้นะคะทุกคน
ครับจะผมจะเขาผิดเยอะมากเลยเมื่อกี้
เขาผิดรอบเดียวเธอผิดตั้งกี่รอบ
โอ้ยอย่าเพิ่งดูได้ไหม
ฮะ
อย่าเพิ่งดู
เธอผิดรอบ
โอเค ไปดีกว่านะฮึบโอเคดีอ่าผมจะตั้งใจเล่นแล้วท่านผู้ชมครับ ผมจะไม่ขี้เล่นแล้วสักหน่อยจะเล่นขี้แล้ว
จริงเหรอ
เล่นไปเล่นมาจะเล่นขี้เนี่ยโอ้โหยากเหลือเกินแมปนี้สร้างไม่ให้ใครเล่นมาเนี่ยเออต้องให้ผมเล่นคนเดียวนะคนอื่นเล่นไม่ผ่านหรอกโถนี่เอาอะไรมาผ่านวะหมายถึงผมเนี่ยเอาอะไรมาผ่านเออได้อยู่โอเคมาอยู่ครับเมื่อกี้ผมแค่ไม่มั่นใจผมแค่ไม่มั่นใจเอออ้าวผ่านด่านที่สิบนะครับผมขึ้นไปนะฮะโอ้โหมันมีกี่ด่านวะเนี่ยเฮ้ยน่าจะเยอะนะเนี่ยกี่ด่านวะไม่รู้แต่ว่าโอเคง่ายมากครับขอยากกว่านี้เออเออดีเออเยี่ยมตรงนี้ก็เดี๋ยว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 ใจเย็นเออเยี่ยมเหมือนจะผ่านแล้วอีกนิดเดียวครับอีกนิดเดียวครับอีกนิดเดียวครับเออดีแล้วก็เยี่ยมครับผมด่านที่สิบเอ็ดครับอ่าอะไรวะยานแน่ยาเอาอะไรวะยาวอ๋อยาวยานแน่ยาวยานแน่อ่ะโอเคถูกต้องครับก็คือมันจะช้านั่นแหละนะเพราะว่ามันมีไอ้นี่โอเคเจอกันคลิปหน้าครับผมนานจริงนะอันเนี้ยโคตรนานเลยเดี๋ยวเราต้องลงก่อนต้องลงก่อนนะโอเคกดย่อลงนะครับจะได้ลงเร็วขึ้นอ่าโอเคกดย่อแล้วไปช้ากว่าเดิมนะครับกดวิ่งดีกว่าปึ๊บโอเคครับมาแล้วค่อยๆมาจังหวะนี้ครับผมแข่งเรือยาวมาแล้วก็พายไปแล้ววิ่งวิ่งขุดวิ่งวิ่งกันนี้แซงซ้ายแซงขวาแซงซ้ายทีน้ำเงินว่าขึ้นมาแล้วนะครับโอ้โหมาอย่างรวดเร็วนะมีการขุดดินด้วยโอ้โหมันจะกดผิดวิ่งขึ้นไปแล้วครับวิ่งขึ้นไปวิ่งขึ้นไปแต่วันนี้อีกแค่กี่ไม้มีไม่กี่มาเท่านั้นจะฟ้ามาแล้วครับผมจ้วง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 แล้วก็จ้วงไปแล้วไปแล้วโอ้โหเร็วมากแล้วโอ้โหยานแน่ยาวแน่ผมยานจริงยาวจริงนะถ้าตายนี่กูไม่เล่นแล้วนะฮะจังหวะนี้โอ้ยไปแล้วผมไปแล้วโอ้โหเร็วมากเลยโอ้โหจะครั้งหน้าจะผ่านยังไงวะเนี่ยไม่รู้เหมือนกันฮะแต่ว่าไปก็กดย่อก่อนเพื่อความปลอดภัยกดย่อไปก่อนกดย่อไปก่อนเออไปครับไปครับเร็วมากจังหวะนี้เร็วเร็วจะจัดเร็วโคตรๆเลยเออเร็วมากเลยโอ้โห ก็ตกตรงนี้นะเนี่ยถ้าตกตรงนี้นะโอ้โหมันรู้จะพูดยังไงแล้วนะฮะหลุดหรือยัง
มันจะฟลืบไปไหม
หลุดหรือยังมันจะพืชเหมือนกันแต่ว่าเรากดย่อไปไงเพราะว่าเขาเก่งเออนี่นะครับ save แล้วนะด่านที่สองนะครับแวนแวนโอ้โหอันนี้มันมากบอกแค่นี้นะฮะเป็นเอ่อของทอดนะครับก็เลยมันขึ้นไปก่อน <laughs> ไปแล้วเออตีตีเดี๋ยวตีตีตีเออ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 เดี๋ยวทางนี้ทางนี้เออเออไปไปเออกลัวที่ไหนล่ะกลัวที่ไหนอะจะอะจะอะปั๊บปั๊บปั๊บมีหลบไปไปไปเซียนขนาดนี้โอ้โหทำอะไรผมไม่ได้ตรงนี้วะตรงนี้วะ <laughs> คิวไว้ก่อนอ๋อมันสแลชเบื่อไหมอ่ะ
คิ้วที่อยู่บนหน้า
ใช่อันนั้นสิวฮะ
ฮะ
อันนั้นคิ้ว <laughs> โอเคนะครับเหมือนจะมีชื่อเลยได้แต่ผมลืมอ่านนะเออไม่รู้แหละแต่ว่าไปแล้วใช่ครับเรือเป็ดไม่ใช่
พี่ปู
<laughs> เฮ้ยเออว่า
ผลแห่งความโกง
กะจะทางลัดซะหน่อยนะฮะแต่ว่า
ผลแห่งความโกง
ไม่ไม่แต่จริงๆมันมันลัดได้มัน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 ไอ้นี่ได้เว้ยมันทำได้มันทำได้ไม่ได้โกงเขาเรียกว่าใช้ชีวิตอย่างผู้ชนะนี่เราก็หันมาทางนี้แล้วก็ไปโลดเอา
ไปไหนลงน้ำ
เอาผิด <laughs> มันอยู่ข้างหน้าปะโถมือเอาเอานี้ไปด้วยได้ไหมอะเอาไปด้วยได้ไหมอะเสียดายอะเสียดายเนี่ยโตโยต้า จี ที แปดหกโอ้โหมีเรือมีเรือรุ่นนี้ด้วยเอาแล้ววะ วางอีกมันจะหมดแล้วไม่ใช่อะไรครับเรือเราจะหมดแล้วนะฮะโอเคโอเค slash Q หวังว่าของจะไม่หายนะฮะมาครับ อ้าวของหายเยี่ยมนะ Toyota เอ อี แปดหก นะครับผมนะโอเคครับค่อยๆไปดีกว่าเนาะได้มุมเลยฮะเดี๋ยวเดี๋ยวผมหามุมแป๊บนึงผมหามุมผมหามุมโจยลงจุยรู้สึกว่าด่านนี้จะยากอยู่เหมือนกันนะครับผมเหลือแค่อันเดียวแล้วจังหวะนี้คือถ้าเราตายผมก็คงได้ไปแต่ตัวแล้วครับผมท่านผู้ชมครับนี่ฮะเอาเลยอีกสองอันโอเคอ่ะเดี๋ยวผมจะลองเล่นแบบสายศาสตร์ดูนะครับผมวันนี้เป็น Honda Civic อี เค อี เค เก้า นะครับอ่ะไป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 กินข้าวดีไหมน่าจะ น่าจะนานนะเนี่ยอย่าทำอย่างนี้มันไม่ถูกต้องเออปัดอ่าเขาเรียกว่าการดิฟการดิฟครับผมนะเคยเรียนกับคุณรัฐเปล่าการดิฟอ่ะเออไปครับเออค่อยๆแตะค่อยๆแตะไปครับไปครับแตะสองด้านแตะสองด้านนี่ลงลงลงปั๊บเยี่ยมครับผมทางไหนต่อดีอ่าไปเดี๋ยวไปด้านหน้าก่อนไปด้านหน้าก่อนไปไปดิฟด้านหน้าปึ๊บปังปังถังไปถังไปยูโน่ถังไปฮะไปฮะไปครับผมจังหวะนี้ถ้าตกผมก็ผมก็เดินละอุ้ยอุ้ยมันต้องเร็วตรงนี้มันต้องเร็วชิบหายแล้ว โอ้ยสุดท้ายแล้วโอเคนะครับต่อไปครับผมอ่า Subaru Impreza แว็กนะครับไม่ใช่อ่า ดับเบิลยู อาร์ เอ็กซ์ เอส ที ไอ อ่ะชื่อยาวขนาดนี้ต้องพากูชนะแล้วแหละนะครับไม่รู้แหละไปเร็วๆก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้มันมันมันเสียเวลามาเยอะแล้วนะฮะจริงๆเราก็ไม่ได้ค้างแต่ไหนอืมไม่อยู่แล้วอ่ะ เดินเลยฮะท่านผู้ชมครับผมไม่ไหวจริงๆฮะสำหรับด่านนี้อ่าไม่รู้จะไปยังไงแล้วนะฮะขึ้นแม่งเลยแล้วกัน ไปแล้วผมโอเคโอเคอันนี้ก็อย่าบอกนะตายด่านนี้อีกอะนี่ขนาดโกงยังตายไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะฮะโอเคอันนี้ก็อ่าผมว่าผมน่าจะโดดไปได้นะฮะปึ๊บนี่ถ้าคนมาเองมันไม่เป็นไรเว้ยอย่าเอาไอ้นั่นมานะครับมันมันอย่าหาซากเรือเต็มท้องทะเลเลยอ่ะคนเดียวด้วยนะไปโอเคครับผมเออไปแล้วไปแล้วสมองสมองโอเคตรงนี้อ่าผมไม่รู้ว่าเราตายอะไรนะครับเมื่อกี้โอเคอ๋ออ๋อก็คือตายโง่ๆนั่นเองโอ้เท่านี้ก็ตายเป็นไปได้ไงเอาใหม่ slash q ขึ้นตรงนี้ใหม่ครับท่านผู้ชมครับไปไปไปละไปละเริ่มเริ่มเริ่มยากเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็จบแล้วก็จบแล้วก็จบแล้วจริงๆก็จบแล้วจังหวะนี้คือมันไม่จบก็จะไม่รู้จะพูดยังไงแล้วจริงๆมันต้องมาแล้วแหละครับอ่ะผมตั้งใจเล่นแล้วมาทำเป็นเล่นอย่างนั้นแหละท่านผู้ชมจะได้สนุกไงครับเออใช่ไหมโอเคครับไปนี่นี่นี่ใครจะผ่านวะไอ้บ้าเอ้ยเอาเรือมายังไงก็โอ้โหยาวมากท่านผู้ชมครับไปครับผมไปครับไปครับอ๋อโอเคมันยังอุตส่าห์ทำให้คนวิ่งได้เนาะโอเคสุดท้ายก็ต้องได้ขึ้นอยู่ดีเยี่ยมไปด่านที่สิบสามนะครับกระโดดบนแร่อันนี้น่าจะง่ายอยู่นะผมเล่นทีเดียวผ่านเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวไม่ไม่โชว์ไม่โชว์อ่าความกากและหมดสนุกแล้วนะฮะเอาเล่นจริงจังดีกว่าเนาะเล่นแบบคนเซียนๆเล่นกันเนาะ
ใช่เมียง
โอเคเชียงใหม่อ่า
<laughs>
โอเคโอเค ไม่ใช่คนตลกนะฮะเขา
ใช่เลียง
เชียงใหม่
ใช่เลียง
อ้าวเหรอโอ้ง่ายเกินมีเกี๊ยวเลยโอ้เริ่มหิวแล้ว <laughs> ไปครับโอเคไหมเห็นไหมอ๋อเราตั้งใจเล่นก็ได้นะฮะด่านสิบสี่ครับผมปฏิเสธฉากอลังการหวนซืนสู่หวนซืน หวนคืนสู่การทุอะไรวะคุมโทนอ๋อก็คือปฏิเสธสู่การอลังการนะฮะหวนคืนอะไรวะ ไปแล้วโอ้คุมโทนไปก็งั้นแหละผมก็เล่นผ่านอยู่ดีนะฮะไม่รู้จะพูดอะไรแล้วจริงๆผมก็พูดไม่ถูกเออไม่ถูกเหมือนกันว่ะเพราะว่าเราเล่นเงียบๆด้วยว่ะไม่มูไม่ผ่านจริงไปฮะโอเคด้านหน้าเราเฮ้ยนั่นมันอย่าบอกนะอย่าบอกนะว่าเหมือนเราจะเจอจุดผ่านแล้วนะครับผมเล่นจริงจังแล้วเห็นไหมพอผมเล่นจริงจังผมก็ไม่ตายนะฮะคุณผู้ชมเอาอะไรมาตายป้ามเข้าไปจบละจ้าเย้นะครับผมเต็ม สี่หมื่นสามพัน เออไม่ใช่เต็ม สองหมื่นสี่พันสามร้อยหกสิบแปด ให้เท่าไหร่นะฮะผมให้อ่ะให้สิบนะครับ <laughs> ไม่สิก็ให้เขาให้ให้เขาโอคนที่ไหนเนี่ยให้เขานะครับ สองหมื่นสี่พันสามร้อยหกสิบห้า ละกันนะฮะหักไปสามคะแนนเพราะกวนตีนดีนะฮะชอบหรือเกลียดด่านไหนนะครับผมนะอ่าผมชอบอ่าจริงๆเกือบจะทุกด่านนะครับถ้าเกลียดด่านไหนผมเกลียดด่านพายเรือนะครับเพราะว่ามันมันไอ้นี่คือมันผ่านยากจริงนะฮะมันไม่มีความสมเหตุสมผลนะครับผมนะโอเคโอเคครับอ่าประตูสู่แมปด้านล่างโอเคอะไรวะอะไรวะเดี๋ยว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 คือยังไงอ่ะเอาใหม่อ่านใหม่สิประตูสู่แมปด้านล่างคือมันมีแมปต่อด้านล่างเหรอไม่เอาสิ <laughs> ไม่ดีกว่านะครับผมว่าเราปิดคลิปตรงนี้ดีกว่านะเดี๋ยวจะยาวนะเอ้ยแต่ว่าเรา save แล้วนี่หว่าลงไปก็ไม่เสียหายไม่ดีกว่า <laughs> อ๋อก็คือสามารถลงไปแมปด้านล่างตรงนี้ได้ที่มีหุบเขาอ๋อประมาณนี้นะครับผมนะโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเท่านี้นะครับครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมคิดไอเดียใหม่ๆขึ้นมาแล้วก็ทำคลิปขึ้นมานะผมก็ใครที่อยากส่งแบบมาให้นะครับก็สามารถส่งทันที่ใต้ล่างคอมเมนต์เลยนะครับผมนะเจอกันในคลิปหน้านะครับผมฮู
บาย
้ โดยครับ
โดดทำไมอะ
<laughs> ก็โดดให้มันกิมมิกไง